เนี่ยครับ เพราะความชะล่าใจ เมื่อคืนมีฝนตกหนักนะครับ แล้วก็ ไม่ได้เปิด อะไรนะ เอ่อ ปั๊มลมออกซิเจนนะครับ แล้วก็ น้ำมันก็ดูแค่แบบขุ่นๆนะครับ แต่ไม่นึกว่าตอนเช้านะตื่นขึ้นมา เห็นมันอยู่บน เขาเรียกว่าลอยอยู่เต็มไอ้ ที่ที่เราวางไว้ให้มันลอกคราบอะไรพวกนี้ เห็นมันขึ้นมันเต็มเลย ผมก็เลยเอ๊ะแปลกใจทำไมมันขึ้นมันเต็มนะ ก็ แต่เห็นว่าน้ำมัน คิดสองแบบก็คือมันอาจจะขึ้นมันลอกคราบ แต่ถ้ามันลอกคราบขึ้นมามันพร้อมกันเยอะเกินไป ก็เลยคิดในใจว่าสวยละกู ขึ้นมานอนตายแน่นอนเลย ก็รีบเปลี่ยนน้ำนะ ก็ ดูครับ ตัวนี้ดูครับ ก็ กุ้งหนึ่งเดือนหนึ่งอาทิตย์ อยู่ข้างในอีกหลายตัวครับ <laughs> ยังไม่ได้ออกมาครับ ก็ไม่รู้ตายกี่ตัว ดูตัวนี้ หืมนี่ครับหนึ่งเดือนหนึ่งอาทิตย์ บางตัวก็ โตแล้วเนี่ย ทานได้แล้วนะ <laughs> พูดถึงก็ทานนะ ถ้าจะกินเนี่ยถ้าจะกินก็กินได้แล้วเนี่ยเดี๋ยวดูสิ หนึ่งเดือนหนึ่งอาทิตย์ ก็ไซส์ก็ โต โตมันเหมือนกันครับ แค่หนึ่งเดือนเองนะครับ ไซส์เล็กไซส์นี้ก็มี แค่ชะล่าใจครับ นี่ก็ กี่ตัวเนี่ยตายหนึ่งสองสาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปดเก้า สิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสี่สิบห้าสิบหกเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบยี่สิบเอ็ดยี่สิบสองยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ยี่สิบห้ายี่สิบหกยี่สิบเจ็ดยี่สิบแปดยี่สิบเก้าสามสิบโอ้โหประมาณสามสิบแค่นี้นะครับเดี๋ยวนะครับ โอ้ย เลี้ยงมาเป็น <laughs> เดือนไม่ตายมาตาย ชะล่าใจแค่คืนเดียวเองนะครับเนี่ย ความชะล่าใจของเรานะครับเนี่ย โอ้ เนี่ย ดูดิ อืม ชะล่าใจแค่คืนเดียวเองนะครับ ก็ ให้น้องกุ้งเขากินไปนะครับเออน้องปูน้องปลา น้องดุกเขากินกินไปนะครับ อ่า จะได้มาก อืม ไป เป็นอาหารน้อง ดุกซะนะ ความชะล่าใจของเรานะ เราทำอะไรก็อย่าชะล่าใจนะครับ นิดเดียวก็สูญเสียได้นะครับ